หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 อย่าริ อย่าลอง อย่าเสพ
ถานการณ์แพร่ระบาดของสารเสพติด สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ได้จัดทำรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์และแนวโน้มปัญหาสารเสพติดปี 2558 ถึง 2560 ซึ่งพบว่าการลักลอบนำเข้าและส่งออกสารเสพติดยังคงมีอย่างต่อเนื่อง โดยสารเสพติดส่วนใหญ่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่น เมียนมา ลาว กัมพูชา และมาเลเซีย กลุ่มผู้ค้าสารเสพติดส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง 20 ถึง 29 ปี และเป็นเพศชาย โดยกลุ่มที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี เพราะขาดความสามารถในการตัดสินใจ ตัวอย่างที่พบในกลุ่มเด็กเหล่านี้คือ ยาบ้า ยาไอซ์ และเฮโรอีน อีกกลุ่มเยาวชนหญิงอายุ 15 ปีถึง 19 ปี ก็มีพฤติกรรมเสี่ยงสูงในการมีเพศสัมพันธ์และตั้งครรภ์ก่อนวัย ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับสารเสพติดมากขึ้น จากการประเมินสถานการณ์ดังกล่าว จะเห็นว่าสารเสพติดยังคงเป็นปัญหาร้ายแรงของประเทศ ซึ่งทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันขจัดปัญหาไป
ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการใช้สารเสพติดของวัยรุ่น
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นจังหวะที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกาญจนบุรีสนธิกำลังเข้าไปร่วมกับตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีและฝ่ายปกครองเมืองกาญจนบุรีนะคะบุกค้นรีสอร์ทชื่อดังแห่งหนึ่งในตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงนัดรวมตัวกันจัดปาร์ตี้ยาเสพติด เข้าไปตรวจข้างในไปพบวัยรุ่นชาย 14 คน หญิง 4 คนกำลังสนุกกับปาร์ตี้เลยค่ะเปิดเพลงเสียงดังบางส่วนก็กำลังเสพยาเสพติดอีกด้วยพอไปค้นข้างในรีสอร์ทก็ยังไปพบยาเสพติดอีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นยาบ้า100 เม็ดยา E17 เม็ดยาเคน้ำหนักรวมประมาณ 9.88 กรัมตรวจปัสสาวะทั้งหมด 18 คนก็เป็นสีม่วงทั้ง 18 คนอีกด้วยนะคะจึงนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปการจับกุมครั้งนี้ค่ะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเขาเข้มงวดเรื่องของการตรวจยาเสพติดในสถานบันเทิงทีนี้กลุ่มวัยรุ่นก็เลยไม่ไปสถานบันเทิงแล้วเปลี่ยนมาเปิดรีสอร์ทแทนแล้วก็เปิดเป็นสถานที่มั่วสุมยาเสพติดแทนค่ะ
การบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติด ผู้ติดสารเสพติดคือผู้ที่มีประวัติการใช้สารเสพติดอย่างต่อเนื่อง 6 เดือนขึ้นไป มีการเพิ่มปริมาณการใช้ และมีความผิดปกติเมื่อขาดยา ไม่สามารถหยุดการใช้ยาได้ ไม่สามารถดำเนินชีวิตตามปกติได้ การบำบัดและฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติดหมายถึง การดำเนินงานเพื่อแก้ไขสภาพร่างกายและจิตใจของผู้ติดสารเสพติด การบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดสารเสพติดในประเทศไทยในอดีตมีอยู่ 2 ระบบดังนี้ 1. การบำบัดรักษาในระบบสมัครใจ หมายถึงผู้ติดสารเสพติดสมัครใจเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาล 2. การบำบัดรักษาในระบบต้องโทษ หมายถึงผู้ติดสารเสพติดที่กระทำความผิดและถูกคุมขังจะได้รับการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลที่กำหนดได้ตามกฎหมาย ระบบบังคับบำบัด หมายถึง ผู้ที่ทางราชการตรวจพบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย จะต้องถูกบังคับบำบัดตามพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดสารเสพติด
ปัจจัยที่ช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติด ปัจจัยที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จมี 4 ปัจจัยดังนี้ 1. ผู้ติดสารเสพติด ต้องมีความเข้าใจและมีความสมัครใจในการเข้ารับการบำบัดรักษา 2. ครอบครัว บุคคลในครอบครัวเป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุน ส่งเสริมให้ผู้ติดสารเสพติดเข้าไปรับการบำบัดรักษา 3. สังคม บุคคลในสังคมต้องเข้าใจและให้อภัยผู้ติดสารเสพติด คอยให้กำลังใจและเปิดโอกาสให้ 4. หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรเข้ามามีบทบาทในการดูแลและสนับสนุนให้ผู้ติดสารเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษา
ขั้นตอนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดสารเสพติด การบำบัดและรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดสารเสพติดในระบบสมัครใจมี 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นตอนเตรียมการรักษา เป็นการเตรียมพร้อมด้านจิตใจ โดยการให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการบำบัดรักษาสารเสพติดที่ถูกต้อง 2. ขั้นตอนการบำบัดด้วยยา เป็นการรักษาทางยาเพื่อทดแทนยาหรือสารเสพติด 3. ฟื้นฟูสมรรถภาพ เป็นขั้นตอนมุ่งเน้นให้ผู้ติดสารเสพติดฝึกการคิดแบบใช้เหตุผล ให้มีปัญญารู้เท่าถึงสิ่งที่ทำ ชักนำให้ไปเสพสารเสพติด ฝึกการจัดสมดุลการดำเนินชีวิต 4. ขั้นตอนติดตามการรักษา เป็นขั้นตอนที่ช่วยแนะแนวทางให้การเผชิญปัญหาที่เหมาะสมเมื่อกลับไปใช้ชีวิตในสังคม โดยติดตามการรักษามีระยะ 9 ปี
วิธีการในการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดสารเสพติด มีสองแบบ ซึ่งมีวิธีการดังนี้ การฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดสารเสพติดแบบควบคุมตัวเข้มงวด ประกอบด้วยสองวิธี คือ วิธีการชุมชนบำบัดจากศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดลาดหลุมแก้ว และวิธีการจิตอาสาจากศูนย์ฟื้นฟูกองทัพอากาศ ใช้ระยะเวลาบำบัด 4 เดือน จากนั้นเป็นการปรับตัวเข้าสู่สังคมระยะเวลา 2 เดือน สุดท้ายจะติดตามผลการฟื้นฟูสมรรถภาพเป็นระยะเวลา 1 ปี 2. การฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดสารเสพติดแบบควบคุมตัวไม่เข้มงวด ใช้เวลาในการบำบัดระยะเวลา 4 เดือน จากนั้นเป็นขั้นตอนการปรับตัวกลับเข้าสู่สังคม ดำเนินการเป็นเวลา 2 เดือน ส่วนขั้นตอนสุดท้ายคือการติดตามการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดสารเสพติดเป็นระยะเวลา 1 ปี
ปัจจัยที่สัมพันธ์กับการที่จะกลับไปเสพหรือไม่เสพสารเสพติดซ้ำ 1. อายุ อาชีพ และสภาพการทำงาน สาเหตุที่ผู้ผ่านการบำบัดกลับไปเสพสารเสพติดซ้ำ เพราะมีความเชื่อว่าเมื่อเสร็จยาแล้วสามารถทำงานได้มากขึ้น ทำให้กลับไปเสพซ้ำ 2. จำนวนครั้งของการเข้ารับการบำบัด เนื่องจากผู้ที่เข้ารับการบำบัดหลายครั้งจะเป็นผู้ติดในระดับรุนแรง มีอาการติดยาทั้งร่างกายและจิตใจ 3. สัมพันธภาพในครอบครัว ความรักและการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในครอบครัว เป็นปัจจัยปกป้องวัยรุ่นจากการใช้สารเสพติด 4. ได้รับการสนับสนุนจากบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลใกล้ชิด การแสดงความห่วงใยในครอบครัวและจากคนรอบข้างจะทำให้ผู้ผ่านการบำบัดไม่เสพสารเสพติดซ้ำได้ 5. สัมพันธภาพในชุมชน ปัจจัยที่ทำให้ไม่กลับไปเสพสารเสพติด ได้แก่การที่ให้โอกาสผู้ผ่านการบำบัด ฟื้นฟูสมรรถภาพติดสารเสพติดเข้าทำงาน และเปิดโอกาสทางสังคม 6. ที่อยู่อาศัย เนื่องจากอยู่ในแหล่งที่มีการซื้อขายเสพได้ง่ายและสะดวก
แหล่งที่ช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติด สำหรับงานที่ให้คำปรึกษาเรื่องของยาเสพติดนั้นมีทั้งที่เป็นหน่วยงานที่สามารถไปรับคำปรึกษาได้ด้วยตนเองและหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ หน่วยงานที่ให้คำปรึกษาโดยไปรับคำปรึกษาด้วยตนเองมีดังนี้ 1. สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 2. สถาบันพัฒนาสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นได้ราชนครินทร์ 3. สมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยใน พระบรม ราชูปถัมภ์ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัด โรงพยาบาลทุกแห่ง ศูนย์บริการสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร
2. หน่วยงานที่ให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ ขอคำปรึกษาสายด่วนยาเสพติดได้จากหน่วยงานต่างๆ ตัวอย่างเช่น สายด่วนยาเสพติด สถาบันธัญญารักษ์ โทร 1165 ศูนย์ดำรงธรรม โทร 1567 ควิดไลน์สายนี้ปลอดบุหรี่ โทร 1600 สายด่วนสุขภาพจิต โทร 1323 บ้านพิชิตใจ โทร 0 2329 1353 3. เว็บไซต์เพื่อค้นหาสถานบำบัดยาเสพติดทั่วประเทศ ค้นหาเว็บไซต์ตามลิงก์ข้างต้น คลิกไปที่สถานบำบัดรักษายาเสพติดทั่วประเทศ คลิกไปที่จังหวัดบนแผนที่เพื่อทำการค้นหาข้อมูล ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีดารา นักร้อง นักแสดง รวมทั้งบุคคลมีชื่อเสียง ต้องเอาอนาคตมาทิ้ง เพราะยานรกหลายต่อหลายคน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่เป็นอุทาหรณ์สอนใจ เพราะยังมีดาราหน้าใหม่ๆ เดินเข้าสู่วงจรนี้อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น ต๊ะ ชานิน ใหญ่เสมอ หนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์บอยสเก๊าท์ ถูกกระแสข่าวโหมกระหน่ำว่าเขาพัวพันกับยาเสพติด ทำให้ต้องยุบวง จากนั้นชื่อเสียงของต๊ะก็ค่อยๆ จางหายไปจากวงการบันเทิง ปี 2560 การจับกุมนางเอกสาว เอมี่ อเมเลีย จาค็อบ อดีตมิสทีนไทยแลนด์ที่โด่งดังจากละครโทรทัศน์เรื่อง ธิดาวานร ขณะกำลังเสพไอซ์อยู่กับเพื่อนในบ้านพัก ทำให้หลายคนคาดหมายว่าอนาคตในวงการบันเทิงของเธอน่าจะมืดมน
สรุปสถานการณ์ความรุนแรงของปัญหาแพร่ระบาดสารเสพติด มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด คือกลุ่มเด็กอายุน้อยกว่า 15 ปี การเลิกสารเสพติดที่มีประสิทธิภาพจะต้องให้การบำบัดทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และอาชีพ การที่จะสามารถช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ติด สารเสพติดให้สำเร็จนั้น จะเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆ คือ ตัวผู้ติดสารเสพติด ครอบครัว สังคม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด พ.ศ.
2545 กำหนดให้มีการใช้ระบบบังคับบำบัดมี 4 ขั้นตอน คือ ขั้นเตรียมการรักษา ขั้นบำบัดด้วยยา ขั้นฟื้นฟูสมรรถภาพ และขั้นติดตามการรักษา เพื่อให้ผู้เสพและผู้ติดสารเสพติดได้รับการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพจนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป